สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะพาทำน้ำปูนะเจ้า แต่วัตถุดิบหลักของเฮาก็ปูนาตั๋วเป็นๆนะเจ้า ก่อนจะเอาไปตำเดี๋ยวอันจะเอาไปน็อกน้ำเย็นเหียก่อนนะเจ้า มาดูส่วนประกอบต่างๆนะเจ้า ก็จะมีใบฝรั่งหรือใบบักกล้วยก๋าเนาะ ปูนาหนึ่งกิโลจะใจ๊สักสิบใบนะเจ้า ใบตะไคร้แก่เนี่ยหนึ่งกำมือนะเจ้า ใบข่าแก่ประมาณสามถึงสี่ใบนะคะ อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ ตะไคร้หนึ่งกำมือ ใบฝรั่งสิบใบนะ อ่า ใบข่าสามใบ แต่ใจ๊ใบใหญ่ใบแก่นะเจ้า อ่า ตะไคร้มาหั่นมาซอยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยใบข่า แล้วก็ใบบักกล้วยก๋าหรือใบฝรั่งนะเจ้า ถ้าปริมาณเยอะๆก็ใจ๊ปั่นนะก็ได้เนาะ วันนี้ปริมาณปูเฮาใจ๊แค่หนึ่งกิโลกรัมเนาะ เฮาก็ใจ๊วิธีตำเอานะเจ้า ปูนาตั๋วเป็นๆนะ น็อกน้ำเย็นเรียบร้อยนะเจ้า เอามาโขลกกับใบตะไคร้ ใบข่า แล้วก็ใบฝรั่งนะเจ้า โขลกจนละเอียดเนาะ ละเอียดได้ที่ดีแล้วก็จะตักใส่กระชอนหรือว่าใส่ตะกร้าก็ได้ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปกรองนะคะ ตำเรียบร้อยก็หน้าตาจะประมาณนี้ ละเอียดประมาณนี้นะ ถ้าปั่นมันจะละเอียดกว่านี้นะเจ้า เนื้อจะได้เยอะนะเจ้า อ่า เทน้ำใส่ลงไป เอามือขยำขยำนะ ทำกิ๋นเองที่บ้านบ่ซีเรียสนะเจ้า ถ้าทำขายก็ใส่ถุงมือแหน้อยนึ่งเนาะ นะ น้ำปูจะได้ข้นโอโลยค่ะ เฮาก็จะหมักหรือพักไว้หนึ่งคืนนะเจ้า ถ้าจะเอากลิ่นแรงกว่านั้นก็สองคืนก็ได้เนาะ แต่แม่พักไว้แค่หนึ่งคืนนะ หื้อมันมีกลิ่นนะ กลิ่นของน้ำปูนะคะ อันเนี้ยเปิดออกมาหอมคือหอมขึ้นเนี่ย <laughs> แต่เวลาเคี่ยวเนี่ยขึ้นยิ่งกว่านะเจ้า เวลาเคี่ยวต๋อนมันเดือดบะลดบะลด เปิ้นฮ้องว่ามันฟดนะ ปะโธ่ สามบ้านเจ็ดบ้านบ่ละสู บ้านไหนเคี่ยวน้ำปูเนี่ยฮู้เรื่องนะเจ้า อ่า คนเป๋นลมพิษเดือนเนี่ยไปไก๋ๆเลยเนาะ กลิ่นมันแฮงนะเจ้า อ่า แต่พอแบบฟองระเหยหรือฟองมันยอบไปแล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้งงวด กลิ่นแรงๆอ่ะ กลิ่นน้ำปูแฮงๆน่ะก็จะลดน้อยถอยลง ก็กลายเป็นกลิ่นหอมมันปูแทนนะเจ้า นะ แม่ก็จะมาปรุงรสใส่เกลือแหน้อย พริกป่นนิดหน่อยนะเจ้า อ่า บางบ้านเปิ้นบ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละจองทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แม่บอกว่าปรุงรสไปเลย เวลาบ่ายข้าวมันจะเหมาะอี้นะ เออ นี่ทำกิ๋นเองที่บ้านเนาะ นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ๋นน้ำแห้งงวดนะเจ้า ถ้าหน้ามันแฉะมันจะขึ้นรานะจ๊ะ ต้องเคี่ยวจ๋นแบบ จ๋นแข็งก๊อกด็อกนั่นแหละ เออ <laughs> จ๋นแห้งงวดนะคะ แห้งประมาณนี้นะเจ้า แล้วค่อยเอาไปใส่กระป๋องนะเจ้า ก็เดี๋ยวอันจะพาทุกคนกิ๋นข้าวบ่ายน้ำปูใหม่นะเจ้า หอมสดๆนะเจ้า โอ้ ยิ่งข้าวอุ่นฮ้อนๆเนี่ยนะคะ อ่า โง่เดียวนี่อิ่มแล้วค่ะ บ่ถามหาหยังแหมแล้วนะเจ้า ส่วนน้ำปูที่เหลือก็ตักใส่กระป๋องเก็บไว้นะเจ้า สามารถเก็บไว้ได้ข้ามปี๋ข้ามเดือนได้เลยนะเจ้า บ่บูด บ่เน่า บ่เสีย แล้วก็น้ำปูบ่ขึ้นรา แล้วก็บ่หม่นตวยนะ สูตรของแม่นะเจ้า นิยมเอาไปตำน้ำพริกน้ำปูนะเจ้า ใส่แก๋งหน่อไม้ไร่เนี่ยเหมาะขนาด